ว่าในใหญ่คักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่น ใส่เบิ่ง เป็นสันเป็นสันอยู่แฉะ เบิ่งเบิ่งเอ้า มา พุ่นน่ะ คักบ่ พุ่นน่ะจ้ะ กำลังขึ้น ไผสิเป็นผู้โชคดีมาพ้อก่อนกันเนาะ <laughs> ไผสิเป็นผู้โชคดีนะจ๊ะเนาะ เดือดอีหลีพุ่น เป็น พืชเป็นพืชจ้ะ ใครจะเป็นผู้โชคดี พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สุดยอดว่าพุ่นน่ะ พูดแล้ว พุ่นน่ะ ซาบลาบอยู่พุ่นน่ะ จะไม่เล่างามคัก พุ่น ข้างล่างพุ่นเป็นชั้นอยู่พุ่น ใครจะเป็น ผู้โชคดีได้มาเก็บเห็ดขอนนี้ มันระเบียดกันขึ้นพี่ แม่พุ่น พุ่นน่ะ ชอบเป็นช่ออยู่ แม่นเราคักหลาย เบิ่งไว้พ่อแม่พี่น้อง วาสนาดีเขาก็ได้เก็บพุ่น ปุ่มเป็นปุ่มเป็นช่อเป็นช่ออยู่ข้างล่างพุ่นจืด วาสนาดีเขาก็สิได้เก็บพ่อแม่พี่น้องจ้านี่มันน้อยโพด ผู้ใดพอก็เขาเจ้าเก็บรถ จะพามาเบิ่งทายมาพามาถ่ายเบิ่ง พุ่นน่ะ ถ้าสะอ่อนเนาะ ปานปลูกไว้ สุดยอดหลาย เฮ้ย พุ่นน่ะแม่ แค่นี้ละจ้ะ พาเบิ่ง เดี๋ยวมันได้เก็บแล้วมันน้อยโพด มันใหญ่เขาเจ้ามาพอกันเขาเจ้าเก็บ จบข่าว <laughs> เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เดี๋ยวเราสิเปื่อยฝน ตกซะ ได้ตกดี แม่พุ่นน่ะ เป็นช่อเป็นช่ออยู่จ้ะ จ้ะโอ้โห พกำลังเกิดดีคักซะแล้วพี่ ฝนตกใส่ อันใดดอกใหญ่อยู่ใต้ ใบไม้เฮาบ่เห็นก็สิเปื่อยทิ่ม จนแล้วทางนี้จะว่าเปื่อยทิ่ม อยู่ใต้งาไม้ไป พุ่น น้อยๆแน่ๆเป็นผึดเป็นผึดอยู่ กำลังออก ได้น้ำได้นวล อ๋อ จ้ะ เห็ดอินุกิ หน่อยโพดเอาไว้เป็นเชือกเป็นแนวจ้ะ เห็ดหูเลยเห็ดหูสางเป็นไงเนี่ย ดอกเป็นไงน้องจักพี่ เพ นะ แต่ละดอก ดอกน้อยๆเต็มอยู่ เอาไว้ มาเก็บอีกเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่น ดีจ้ะ ฝนตกลิ้นเดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดบ้าน ในบ้านสิเรากับผ้าเข้าป่า ไอ้จิตกำลังล้างข้างนอกอยู่ สร้างเฮ็ดกับบ้านได้แล้ว ฝุ่นคุ้งไปเปิดอรวด มูลออกหลอกปานคุ้ยหน่อยตกขี้โคลน พามาหายางป่า โอ้โหทางนี้ก็ได้อืม ไต่ขอนพี่จ้ะ อือหือ พุ่นนะ ทั้งใบไม้ ใบใบไม้นะ พุ่นแน่นี่ พุ่นนะ เบียดกันขึ้นอยู่ ขูดเอาเลย ทางพี่กับพี่ ดอกนี้น้องน้อยๆ ปล่อยไว้ เนี่ยจ้ะ ได้หลายอยู่ แป๊บแป๊บ ปาดมันแม่นเห็ดเอียงละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูนะ ปาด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 พูนะ ดอกเห็ด ใหญ่คักเนาะจ้ะเนาะ สวยงามอีหลี จักแม่นเห็ดเอียง เพาะบันนึง ข้างในนี่ เกิดเป็นกลุ่ม สิว่า เห็ดต่ำก็คือนะจ๊ะเนาะ นี่ นี่นี่พุ่นนะ นี่กลุ่มหนึ่งพุ่นนะ ปาดติโต พุ่นนะ ปาดใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกพุ่นนะโอ้นี่ดอกน้อยเพิ่น กำลังบาน มึงแน่นี่ ดอกนี่ ดอกนี่ใหญ่กว่าฝ่ามือ พุ่น เจอเห็ดอะไรก็บ่ฮู้ ถ่ายรูปจักบาทกันจ้ะ นะพุ่นนะ ปะโถปะโถ ดอกใหญ่ ใหญ่กว่าฝ่ามือ ปาดติโต เห็ดยักษ์ใหญ่ ใหญ่ก็หน้าจอยอีก ฉันเห็ดเอียงดอก พุ่นนะ เลือดอีหลี เห็ดนางรม เห็ดนางรมชนิดนี้นี่ บ่กินได้จ้ะเด้อ เต็มก่อนอยู่พุ่นนะพุ่น สับลาบอยู่พุ่น พี่ มาจ้ะ เต็มขอนเนี่ย ชนิดนี้ไม่นิยมกิน ทางนี้ก็เต็มอาญะอยู่นี่พุ่น สาบลาบอยู่พุ่น หาตัวจ้ะ ปะที่โถ ใหญ่คักจ้ะเห็ดนางรม อีปาดปาด อือปวดกรอบคัก ขาวจุนพูน โอ้ยขาด ดอกน้อยๆ กำลังขึ้น มาแอบเกิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยพุ่นน่ะ ปานปลูกไว้น่ะ ตึบเลย ดอกไงอีก อือหือ พุ่นน่ะ เก็บตรงละดอกสองดอก <laughs> ไอ้ตรงที่เกิดเป็นพืชก็บ่พอได้เก็บเนาะ ได้ส่ำนี้ละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเห็ด เห็ดนางรมเห็ดหูหนู ไปแวะร้านเวียดนามมาไปแวะ ห้างมามาเบิ่งหน้าบ้านจ้อย นะ ทำความสะอาด สร้างเขาอั่นมาขูดติ ขูดร่องปูนจ้ะพุ่น เปื้อนไปเบิดอโลด วันอาทิตย์ตรงนี้ก็ล้าง เก้าเก้าอี้ยากไปพุ่นหมด แต่เหมือนมื้ออื่นเขามาเฮ็ดอีกจ้ะว่าได้แล้ว เห็นบ่นี่เขาขูดร่องเห็นบ่นี่ ขูดแล้วก็จั่งเอามาใส่ใหม่พุ่น หน้าบ้าน enjoy เด้อจ้ะเด้อ มาเบิ่ง คนจอดรถ พุ่นน่ะ Hi Scat พุ่นแหละ
Oh. Muss Liam op.
<laughs>
Det er hårdt at være gift med en thailænder.
ทำความ สะอาด <laughs> ชีมีชีวิตที่ลำบากแต่งงานกับผู้หญิงไทยเพิ่นว่า <laughs> ค่าจ้าง นั่งร้าน พรุ่งนี้ช่างมาทำงานต่อ สี่โมงกว่าสี่โมงเย็นจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในบ้านเด้อ เบิ่งชมนอกบ้านไปก่อนจ้ะ นี่ห้องนอน enjoy <laughs> มื้อนี้เขามาขูดอันนี้ อาทิตย์แล้วมาล้างออกจังหน่อย มันเป็นคราบเป็นหยังเหลือเกิน นี่นะจ้ะ เห็นบ่นี่ห้อยเขามาขูดออกแค่นั้น ขูดแล้วก็มาใส่เอามาใส่น้ำร่องอีกขึ้นคือเก่าแล้วจ้ะเด้อ ช่วงนี้หนูเข้าบ้านแน่นี่ เพราะหนูมันสามารถเกาะน้ำจังสีขึ้นไป มุดไปไต่หลังคาได้ เปื้อนไปบดอรวดนะ ใครอยู่แล้วทำความสะอาด ล้างทำความสะอาดเพราะว่า ล้างพอยมันเอี่ยมเลยจังหน่อย เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวช่างเขาก็มาเฮ็ดอีกก็ปิวว่อนทั่วไปหมดอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้จอยจัดดอกไม้ใหม่เลื่อนดอกไม้ใหม่ จัดมุมจัดฉากใหม่ พุ่นน่ะ ห้อยขี้ปูนขี้หยังขูดออกมาขาวจุนพูนอยู่พุ่น หลังบ้านจอย อันนี้ก็จนว่าบ่แม่นมันหล่นหมดแล้วสิได้บุ ยังอยู่ <laughs> หล่นก็หล่น ผักหอมป้อมจ้ะ ยังพอได้เล็มเก็บกินอยู่พุ่น สองสามต้น อันนี้ก็ว่าสิรื้อทิ่มก็ว่าได้รื้ออยู่นี่ เม็ดหมากก็บ่ได้ดอก อันนี้ยังพอได้เล็มเก็บใส่อ่อมใส่แกงอยู่เด้อจ้ะเด้อนี่ เห็นบ่นี่ เอ้ย นก ทำความสะอาดเอี่ยมเรียบร้อย ก็บ่ได้เอี่ยมปานใดดอกเนาะจ้ะเนาะ พาชมบ้านเอนจอยนะคะ ทำความสะอาดก่อนเพิ่นว่า เมียเฮ็ดสกปรกผัวเป็นคนทำความสะอาดเพิ่นว่า พู้น
Sindssygt.
<laughs> เฮ็ดเส้นซุย <laughs> หาบ่ได้อีกแล้ว
Ja, det skal jeg alligevel. Fandme mærkeligt.
<laughs> ฮักเมียคือเก่าเพิ่นว่า ถึงเมียเฮ็ดสกปรกใส่ผัวก็ฮักเมียคือเก่าเพิ่นว่า สะอาดสะอ้าน เราเฮ็ดเองเราบ่ให้จอยเฮ็ดเดะ สำบายคือหยังนี่ ห้าโมงกว่าแล้ว เข้าไปหาเฮ็ดกับคงกับข้าวแล้ว เพื่อนที่ทำงานก็สั่งสปริงโรล เอาเข้ามาไว้ข้างในสิเปลี่ยนพื้นจ้ะ สิเปลี่ยนพื้นอันนี้ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนล้อรถใหม่ สะอาดสะอ้านแล้ว รถเขาจอดในบ้านเรียบร้อย เอาพรมมาไว้ อันนี้ล้อรถสำหรับหน้าร้อนนะจ๊ะเด้อ เครื่องตัดหญ้า ให้เบิ่งแค่นี้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดกันว่าซั่นสองคนผัวเมีย ย้านแต่ว่าสะอาดสะอ้านบ้านช่อง มันเป็นหน้าเป็นตาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ราศี บ้านช่องสะอาดสะอ้าน มามาเบิ่งในบ้านจ้ะพุ่น สะอาดสะอ้าน พุ่นน่ะอ้ายไปก็พับผ้าซักผ้าอยู่หมดมื้อมื้อนี้ จั่งซี้ล่ะจ้ะจอยมัก มักบ้านช่องสะอาดสะอ้าน เก็บกวาดทุกซอกทุกมุม มืดตึ๊ดตื้อ ในบ้าน ซักผ้าปูโต๊ะจัดดอกมงดอกไม้ ไปผ้าปูโต๊ะมาใส่ สิได้เปลี่ยนดอกไม้ สะอาดเรียบร้อยพุ่นนะ นี่คือบ้าน Enjoy ค่ะ ดูดฝุ่นถูพื้น เอาละให้เบิ่งแค่นี้ละพ่อแม่พี่น้อง จอยสิเพชรสปริงโลไปขายเขากัน มื้ออื่นเซล หอบไปส่งให้เขาไปทำงาน ห้องนอน สีขาว <laughs> สะอาดสะอาด ผ้านวมสีขาวผ้าปูเตียง สีขาวจ้ะ ซื้อของเม็ดสปริงโรยเขา ลงมือก่อนเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> หกโมงกว่าแล้ว กว่าสิแล้ว